ปกติกติกาเราก็จะบอกว่าโอเคโปรเจกต์แบบไหนบ้างที่สามารถทำเครดิตได้ เราไม่ได้ให้ทุกโครงการจะทำเครดิตได้ โครงการที่ทำเครดิตได้ต้องเป็นโครงการที่มันดีกว่าสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน เครดิตของเราทำมาอย่างไร พื้นที่เราอยู่ที่ไหน พื้นที่นั้นทำให้เกิดประโยชน์อะไร สิ่งเหล่านี้เรียกว่า value ของโครงการมันจะเป็นโครงการที่น่าสนใจ
ค่ะ
เพราะถ้าเราทำขึ้นมาเนี่ยใครๆก็อยากได้ เราไม่ขายก็ได้ แต่คนก็อยากซื้อ ราคามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็อยู่ประมาณ 2,000 ไม่ถูกนะครับ ไม่ใช่100กว่าบาท ถ้าป่าเนี่ยทำเยอะมันแพง
Keep the World วันนี้นะคะ เราจะมาทำความเข้าใจกับข่าวข่าวหนึ่ง ซึ่งหลายคนดูข่าวแล้วบอกว่าปลูกต้นไม้สามารถที่จะหาสตางค์จากการขายคาร์บอนเครดิตได้ ที่จริงแล้วเนี่ยต้องทำยังไงแล้วก็จะขายได้สตางค์มากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกับท่านนี้ค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมูคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้พี่หมูคะพออ่านข่าวปุ๊บบอกว่าต้นไม้เนี่ย58 สายพันธุ์ สามารถที่จะขายคาร์บอนเครดิตได้ด้วย อันดับแรกเลยอยากให้พี่หมูอธิบายว่าคาร์บอนเครดิตเนี่ยคืออะไรคะ
คำว่าคาร์บอนเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวแทนของคำว่าแก๊สเรือนกระจกนะ
ค่ะ
แก๊สเรือนกระจก และแก๊สเรือนกระจกที่มีมากที่สุดคือคาร์บอนไดออกไซด์ก็เลยเรียกสั้นๆว่าคาร์บอน นะและพอคำว่าเครดิตใส่เข้าไปเนี่ยก็คือการทำให้แก๊สเรือนกระจกมันลดลง
อืม
คือเนื่องจากมันมาจากคำว่าแก๊สเรือนกระจกเนี่ยมันเป็นภัยอันตรายต่อโลก
ค่ะ
มันทำให้โลกเราเนี่ย ร้อนแล้วก็ทำให้โลกรวน กระแสของเราเนี่ยก็พยายามที่จะลดไอ้ตัวแก๊สเรือนกระจกนี้ลง
ค่ะ
นั้นความดีในการลดเนี่ย ความดีเนี่ยนะมันเป็นคำแปลง่ายๆของคำว่าเครดิต
อืม
ก็คือเป็นกิจกรรมหรือโครงการเนี่ยที่จะทำให้เกิดการลด
ค่ะ
แก๊สเรือนกระจก
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าเรามาพูดถึงในภาคป่าไม้เนี่ย
ค่ะ
มันหมายถึงการสร้างการกักเก็บให้มากขึ้นคำว่าเครดิตเนี่ยมันเป็นคำทับศัพท์เหมือนกันที่ว่ามันเป็นคำที่คล้ายๆเป็นทั่วๆไปว่าเป็นความดีแหละ และความดีนั้นเกิดอะไรก็คือเกิดจากการที่เราเก็บหรือลด แต่ว่าถ้าจะให้มันเป็นถูกหลักการเนี่ยต้องเป็นความดีที่ได้รับการรับรองด้วย อันนี้คือมันออกเป็น certificate นะก็คือถ้าเป็นความดีในระดับ
อ๋อ
ที่ได้รับการยอมรับเนี่ยเขาจะต้องเป็นใบ รับรอง
ค่ะเพราะฉะนั้น
หรือ certificate
ใครที่จะปลูกต้นไม้แล้วก็ไปขายคาร์บอนเครดิตเนี่ยนะคะต้องเริ่มต้นจากยังไงก่อนคะเพราะว่าอย่างพี่หมูบอกว่ามันต้องมีแบบการรับรองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ครับเพราะนั้นเวลาการรับรองเนี่ยมันก็จะมีกติกา
อืม
ปกติกติกาเราก็จะบอกว่าโอเคโปรเจกต์แบบไหนบ้างที่สามารถทำเครดิตได้ เราไม่ได้ให้ทุกโครงการจะทำเครดิตได้บางทีทิปๆจอยๆโครงการที่ทำเครดิตได้ต้องเป็นโครงการที่เหมือนกับว่ามันดีกว่า
อืม
สิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน
อืม
ยังต้องมีเจ้าของมีผู้ที่จะดูแลมัน
ค่ะ
มีพื้นที่ที่ชัดเจนว่ามีคนดูแล
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ๆไปทำบนที่ใครก็ไม่รู้
อ๋อไม่ได้
แล้วไม่มีไม่ได้อีก
อา
แล้วจะต้องมั่นใจว่ามันมีระยะเพียงพอที่ทำให้ต้นไม้โต
ค่ะ
นี่คือเงื่อนไขเบื้องต้นที่ต้องมี
อ๋อ
นะครับแล้วก็ เวลาขั้นต้นเนี่ยจะต้องเอาโครงการพวกนี้มาขึ้นทะเบียนก่อน
อันดับแรกเลย
ว่าท่านเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่นะ
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าไม่เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ย ก็ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่เนี่ยให้ทำ มีสัญญามีอะไรบอก
อืม แต่ทีนี้กว่าที่จะไปขึ้นทะเบียนคือ1เนี่ยขึ้นทะเบียนกับอบกถูกต้องนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็เขาบอกบางคนสงสัยบอกว่าเฮ้ยแล้วพื้นที่ล่ะมันจะต้องแบบมีมากน้อยแค่ไหนสำหรับการที่เขาบอกว่าเขาจะปลูกป่าสักหนึ่งแห่งเนี่ยค่ะ
พื้นที่จริงๆ มันมีผลเหมือนกันคือถ้าพื้นที่เล็กเกินไปเนี่ย เนื่องจากถ้าเราจะทำเครดิตที่มีมาตรฐานสูงเนี่ยมันจะเป็นจะต้องมีผู้ตรวจสอบ
ค่ะ อ๋อ
และค่าใช้จ่ายผู้ตรวจสอบมันก็มีคือเขาจ้างเขามาทีนึงเนี่ย
แพงใช่ไหม
จริงๆมันไม่ก็ถึงกับแพงหรอกมันเป็นค่าใช้จ่ายต่อหัวของคนที่มาช่วยเราทำนั่นแหละ
ค่ะ อืม
แต่พอถ้าพื้นที่มันเล็กมันก็กลายเป็นว่าเครดิตที่มันจะได้อาจจะไม่เยอะ
มันน้อยอ๋อ
พอไม่เยอะเนี่ยมาหารกับค่าใช้จ่ายของผู้ประเมินเนี่ยมันเลยกลายเป็นแพงนิดนึง
ค่ะ ประเมินกลางๆได้ไหมคะว่าควรจะมีสักกี่ไร่แล้วถึงจะไปจ้างผู้ประเมินเนี่ยมันถึงจะคุ้ม
ผมคิดว่า ก็มีสัก100 ไร่
อืม
คือไอ้ตัวนี้มันไม่ได้กำหนดหรอก เพียงแต่ว่าถ้าเราทำแพงแล้วมีคนซื้อเนี่ย ก็ทำไปเถอะ
โอ้เข้าใจแล้ว
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราทำแพงแล้วเรากลัวว่ามันจะแพงกว่าคนอื่น
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะหาไซส์ที่มันแบบ พอสมควรนิดนึงนะก็ถ้าเราพูดตามหลักเนี่ยมันก็ควรจะสัก1,000
อ๋อ
ไร่ถึงจะเรียกว่า เจ๋งหน่อย
โอ้ถ้าอย่างงั้นต้องรวมกลุ่มกันหรือเปล่าคะหมายถึงว่าอาจจะเป็นเกษตรกรที่อยู่ในชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
รวมกลุ่มแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะตัดสิทธิ์ของพวกที่น้อยกว่านั้น
ค่ะ
คืออาจจะน้อยกว่านั้นก็ทำได้แต่ว่าเราก็จะเหมือนมีต้นทุนเยอะหน่อยเราก็อาจจะขายแพงหน่อยถ้า มันเป็นโปรเจกต์ที่ดีแล้วมีความร่วมไม้ร่วมมือเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องบอกไปตรงๆว่าเรามีต้นทุนแพงกว่า
ปลูกแล้วไปขายใครเพราะว่าบางคนบอกว่าเอาล่ะไปขึ้นทะเบียนอะไรเขาเข้าใจขั้นตอนแล้วแต่ว่าพอเขาปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะไปขาย carbon credit กับใคร
ปกติวันนี้เนี่ยชุมชนสามารถขายได้ราคาอย่างน้อยก็เท่ากับบริษัทใหญ่ที่เขาทำมาแหละ
อ๋อ
หรือจะมากกว่าเพราะอะไรเขาทำไม่พออยู่แล้วเขาไม่มีโอกาสจะทำทั้งหมดเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะไปขาย
ค่ะ
มันก็คือจริงๆขายบริษัทใหญ่ที่เขาอยากทำนั่นแหละนั่นอันหนึ่งเพราะว่าเขาเองก็ยังทำด้วยตัวเองอยู่บางส่วน
ค่ะ
ตัวเองก็ไม่มีโอกาสจะทำได้ทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะต้องหาโอกาส โอกาสนั้นมันก็เทียบเท่ากับต้นทุนเขานั่นแหละหรือ
อืม
ถ้าแพงกว่าเขาอาจจะเอาก็ได้
107 บาทต่อ 1 ตันคาร์บอนใช่ไหมคะ
107 บาท 107 บาทนั้นเป็นข้อมูลในอดีตซึ่งเป็นการซื้อขาย carbon credit ไม่ใช่ประเภทป่า
โอ้เข้าใจผิดค่ะ
มันเป็นประเภ ท อย่างเช่น การจัดการของเสียอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องที่เขาต้องจัดการของเสียอยู่แล้วแล้วการจัดการของเสียเนี่ยถ้าเกิดว่าปล่อยออกไปมันเป็นแก๊สมีเทนเขาก็เก็บมันไว้แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์มันก็ทำเป็นเครดิตได้เป็นเครดิตตามน้ำอ่ะเครดิตตามน้ำอ่ะ
อ๋อ อืม
แต่มันก็ดีที่ไม่ปล่อยมันออกไปเพราะปล่อยไปมันก็จะยิ่งทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจกต่อบรรยากาศเขาก็ได้เครดิตแต่เครดิตแบบนี้เนี่ยเป็นเครดิตที่เหมือนว่าได้มาง่าย
อา อืม
ต้นทุนถูก
ถูก
เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้เนี่ยเขาก็จะไม่ยอมจ่ายราคาแพง
ค่ะ
ถ้าต้นทุนบางเรื่องเนี่ยมันมีราคาแพงเพราะก็ต้องทำต้องลงไม้ลงมือต้องทำอะไรแบบนี้นั้นเราก็ต้อง ขายโปรเจกต์เราด้วยคือโปรเจกต์เราไม่ใช่ว่าเอาอยู่ๆไปฉันมีเครดิตไม่ใช่ เครดิตของเราทำมาอย่างไรพื้นที่เราอยู่ที่ไหน พื้นที่นั้นทำให้เกิดประโยชน์อะไร สิ่งเหล่านี้เรียกว่า value ของโครงการ
อ๋อ
ซึ่งมันจะเติมเข้าไปเป็น goodwill
ค่ะ
เราสามารถจะเอาความยากของการกว่าจะได้มาพื้นที่ตัวนี้ มาเป็น specialty มันควรจะ โครงการหรือเครดิตแต่ละโครงการมันควรจะเป็นมูลค่าที่เป็น specialty ไม่ใช่เป็น commodity commodity คือเป็นของโหล
อ๋อเข้าใจ
specialty คือของพิเศษ
อ๋อก็คือต้องทำให้ คนซื้อเนี่ยรู้สึกว่ามันยากนะกว่าที่จะปลูกมาได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ซึ่งโปรเจกต์ป่าไม้เนี่ยเป็นโครงการแบบนั้นมันอยู่ที่คนขายหวงแหนเปล่าด้วยถ้าคนขายรู้สึกว่าอยากขายออกไปอ่ะมันมีเยอะมันก็จะถูก
ค่ะ
มันตอนนั้นจริงๆตลาดราคามันไม่ใช่ขึ้นกับว่าต้นทุนและ demand supply เท่านั้นนะมันขึ้นกับ ผู้ขายอยากขายผู้ซื้ออยากซื้อด้วย
เข้าใจอา
นะมันก็เลยเป็นกลไกที่เราอยากจะเปิดให้มัน มีแพลตฟอร์ม ให้คนที่อยากซื้ออยากขายเนี่ยมาเจอกันแล้วก็สะท้อนสิ่งนี้ทุกวันอยู่ในแพลตฟอร์ม
เพราะฉะนั้นราคาซื้อขายที่สูงที่สุดของกลุ่มป่าไม้เนี่ยค่ะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ 2,000
2,000 บาทต่อตัน1 ตันคาร์บอนใช่ไหมคะอ๋อก็
2,000 ต่อตัน 2,000 ต่อตัน อุ้ยเขากว่าจะได้มาหลายปีกว่าจะได้มา 5,000 ตันอะไรเงี้ย
<chuckles> โอ้ใช่ปลูก
ในเครดิตป่าไม้วันนี้มีอยู่แค่
ค่ะ
6,000 ตันเอง
อืมหมายถึงว่าทั้งประเทศเราเลยเหรอคะ
ทั้งหมดเลยเนี่ย 6,000 ตันเองเหลืออยู่เนี่ย
แล้วความต้องการอะคะ
ความต้องการแน่นอนเราประเมินว่าแก๊สเรือนกระจกในประเทศเราปล่อยเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
372 ล้านตัน ภาคไฟฟ้าพลังงานผลิตไฟฟ้าอย่างเดียวปล่อย100 ล้านตันต่อปี เนี่ยไฟฟ้านะเพราะฉะนั้นบริษัทไฟฟ้าก็ถึงอยากจะ
เยอะนะเยอะ
ซื้อไอ้เครดิตพวกนี้หรือทุกคนก็อยากมาทำโครงการป่าหมดไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เอ็กโก บริษัทผลิตไฟฟ้า IPP ทั้งหลายเนี่ยมาทำทั้งนั้นน่ะก็คือตัวเพราะเขาปล่อยเยอะเนี่ยเขาก็ต้องมาลบตัวนี้มันเป็นโครงการที่ดีและเป็นโครงการที่มันมีเครดิตได้ยากเนี่ย
ผู้ผลิตไฟฟ้า ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นโครงการที่น่าสนใจเพราะถ้าเราทำขึ้นมาเนี่ยใครๆก็อยากได้
อืม
พอใครๆอยากได้ราคาเนี่ยบางที มันก็เหมือนของเรามีอยู่น้อยอ่ะ
ค่ะ
เราไม่ขายก็ได้แต่คนก็อยากซื้อราคามันก็ขึ้นไปเรื่อย
อืม
อันนี้ก็เป็นแรงจูงใจไม่ถูกนะครับไม่ใช่100 กว่าบาทถ้าป่าในทำเนี่ยมันแพง
ค่ะ อาเห็นไหมนะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าปลูกป่าเอาไว้นะคะแต่อาจจะต้องเป็นการรวมกลุ่มกันสักนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะคุ้มค่ากว่าถูกไหมคะ
ใช่ ครับแต่การปลูกป่าเพื่อจะได้เครดิตมันไม่ได้เรื่องง่ายเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการปลูกป่าแล้วถ่ายรูปแล้วก็กลับบ้าน
อือฮึ ค่ะ
มันต้องดูแลมันต้องให้มันโตต้องให้เนื้อไม้มันเกิดเพราะการประเมินต่างๆเนี่ยมันจะต้องได้เนื้อไม้มาจริงๆซึ่งปัจจุบันนี้ก็ใช้เทคโนโลยีอะไรนั้นเพราะนั้น
อือฮึ
มันจึงเป็น มันเป็นบุญมากเลยถ้าเราเอาเครดิตมาช่วยให้ เราปลูกป่าแล้วพยายามรักษาให้มันได้เครดิต
ค่ะ
เพราะป่าจะเกิดขึ้นจริง
อืม
ไม่ใช่เป็นการฟอกเขียวก็อยากจะเชิญชวนให้พวกเราเนี่ยเข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นบริษัทใหญ่หรือไม่ว่าจะเป็น ชุมชนที่มีศักยภาพที่จะไปขอซึ่งตอนนี้ทางภาครัฐเนี่ยเปิดโอกาสให้ท่าน มาขอทำโครงการพวกนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีตลาดรองรับนะครับ ตลาดรองรับเนี่ยก็จะเป็นถ้าเรามีเครดิตที่เกิดขึ้นเราก็มาอยู่ในระบบทะเบียนและสามารถนำเสนอที่จะขายโดยที่เรามีกำไร นะตามต้นทุนที่เรามี นะได้เลย มั่นใจว่าเครดิตภาคป่าไม้เนี่ยเป็นเครดิตที่มีคนสนใจเพราะว่ามันเป็นประโยชน์เชิงร่วมของประเทศ ราคาเท่าไหร่ที่เราใส่เข้าไปมันควรจะได้คืนมาทั้งหมด นะเพราะว่ามันเป็นเครดิตที่มีปริมาณไม่มาก ในขณะที่ผู้ปล่อยและต้องการเราเนี่ยมากนะครับนอกจากนั้น ยังมีพื้นที่ตัวเองที่มีว่างๆอยู่หรือพื้นที่ ผลไม้พื้นที่การเกษตรต่างๆก็สามารถทำเครดิตได้ไม่ว่าจะเป็นที่สปก.ที่ราชพัสดุหรือที่ในเมืองก็แล้วแต่ก็ยังเป็นศักยภาพตอนนี้มี15ล้านไร่เราจับ15บวก11เนี่ยยังไม่พอเลยได้เครดิตอย่างเก่งก็30ล้านตันต่อปี นะครับอันนั้นก็ต้องใช้เวลาถึงเป็น10
อืม
ปีนะครับเพราะฉะนั้น เป็นโอกาสของท่านที่มาทำเครดิตพวกนี้กันนะครับแต่ต้องทำกันจริงๆจังๆตามมาตรฐานครับ
ค่ะเอาละค่ะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางติดต่อให้หน้าจอเลยนะคะเพื่อที่จะได้ไปขอคำปรึกษาจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกนะคะว่าจะไปขึ้นทะเบียนยังไงแล้วก็จะติดต่ออะไรยังไงจะได้ความรู้อย่างเต็มที่เลยค่ะ